สวัสดีครับ พี่หมูทอดเองครับอ่ะหลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราจบกันที่ตกฉลามนะครับคลิปนี้นะใครยังไม่ดูไปดูได้เลยซึ่งฉลามที่พี่ตกได้เนี่ยก็คือเจ้าฉลามตัวนี้นะครับเป็นฉลามหัวค้อนสดใสนะครับติดตำนานบวกเงางามนะครับน้ำหนัก สามร้อยสิบจุดเก้า กิโลกรัมซึ่งหลังจาก อี พี ที่แล้วเนี่ยพี่ก็แอบไปฟาร์มมานิดหน่อยนะครับนี่พี่ได้นกอันนี้มาครับอ่านกพิราบสดใสนะครับเป็นระดับ epic บวกเงางามน้ำหนัก สี่ร้อยแปดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมนะครับมันคือนกพิราบสดใสหรือว่ามันคือปลาโลมาเนี่ยอันนี้เขียนปลาโลมาอันนี้บอกนกพิราบ งง นี่นะครับซึ่งตัวนี้โอ้โหตัวใหญ่มากครับดูดิคือตัวมันใหญ่แบบคับแมปเลยอะ <laughs> นะตัวใหญ่มากเอออันนี้พี่ก็เลยเก็บไว้นะครับเอาไว้ขิงคนนะครับว่าพี่ได้ตัวใหญ่เบ้อเร่อขนาดนี้นะครับเออเฮ้ยเอาอะไรเนี่ยอ่ามีเหมือนกันเว้ยมีเหมือนกัน <laughs> หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับพี่ก็ไปฟาร์มเพิ่มเติมมานะครับจนสามารถหาเงินซื้อเบ็ดราคา สองแสน กว่าบาทได้นะครับเป็นเบ็ดอันนี้นะนี่นะครับเป็นเบ็ดอันนี้นะครับ Steampunk Rod นะครับระดับ Epic เนาะเพิ่มค่า luck ให้เรา สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม speed สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับน้ำหนักได้ที่ สองหมื่นห้าร้อย กิโลนะซึ่งหลังจากที่พี่ได้เบ็ดอันนี้มานะพี่ก็เอาไปปล่อย เอ เอฟ เค แบบยับยับเลยปล่อยทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับจนกระทั่งนะครับพี่มีปลาในตัวเนี่ย สี่พัน กว่าตัวนะครับพี่ก็เลยเอามาขายนะครับจนได้เงินมา แปดแสน กว่านะครับหลังจากที่พี่ขายเสร็จพี่ก็ยังไม่หยุดนะครับพี่ก็ปล่อย เอ เอฟ เค เหมือนเดิมเลยตอนนี้พี่ก็มีปลาที่อยู่ในตัวนะครับค้างอยู่ที่ยังไม่ได้ขายเนี่ย สองพัน กว่าตัวเนาะก็เยอะมากๆนะครับแต่ว่าที่หลักๆเนี่ยพี่จะตกที่ปล่องภูเขาไฟลาวานะครับเพราะว่าปลาขั้นต่ำตรงนั้นเนี่ยมันจะสตาร์ทที่หนึ่งกิโลนะครับแต่ถ้าเราตกที่ตรงที่เป็นทะเลเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับซึ่งพี่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับถ้าอยากขายปลาให้ได้เงินเยอะๆเนี่ยพี่ว่าตกที่เป็นแมกมาเนี่ยดีที่สุดนะครับผมอันนี้ครับสังเกตเลยว่าเวลาที่เรากดเปิดกระเป๋าขึ้นมาเนี่ย พอเริ่มมีปลาเยอะเนี่ยมัน lag นะครับผมมัน lag แล้วก็ใช้เวลาเปิดอยู่แป๊บนึงเลยนะ เออซึ่งภารกิจในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะลงไปตกปลาที่โลกใต้น้ำนะครับหลังจากที่ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราแอบลงไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่มีถังออกซิเจนนะครับทำให้เราไม่สามารถลงไปตกปลาข้างล่างได้นะอ่ะอันดับแรกนะครับตอนนี้เราเริ่มขายปลาก่อนเลยอ่ะดูซิได้เงินเท่าไหร่ขายทั้งหมด สองพันสามร้อยยี่สิบสาม ตัวนะได้เงินมา ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ ได้เยอะอยู่นี่ตอนนี้เรามีเงินล้านแล้วครับผมโอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะครับพี่ได้จับเงินล้านแล้วเว้ยน้องๆจับเงินล้าน เงินล้านใน Roblox เราจะซื้อเบ็ดอันนี้นะที่พี่อยากจะซื้อก็คือเบ็ดนี่ Astro Rod นะครับผมเป็นเบ็ดราคาหนึ่งล้านก็คือแพงที่สุดที่สายฟรีจะสามารถซื้อได้แล้วนะถ้าจะไปมากกว่านี้ก็คือต้องซื้อเบ็ดที่เป็นของ game pass นะครับอ่ะเดี๋ยวเราซื้อกันเลยราคาหนึ่งล้านนะครับจับเลย Astro Rod นี่นะครับความสามารถเพิ่มค่า luck สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ speed สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับน้ำหนักได้ที่ สามแสน ห้าหมื่น กิโลเลยโอ้โหเยอะมากคุ้มคุ้มคุ้มนี่เป็นไงหล่อเท่ไหมโอ้โห แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เงินเรายังเหลือนะครับเหลืออยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น นะซึ่งตอนนี้ bobber ที่พี่ใช้เนี่ยก็คือ Nature Bait นะฮะที่ซื้อมาตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะครับตอนนี้เราสามารถซื้อนี้ได้นะครับผม Chroma Bait นะฮะราคา สองแสนเก้าหมื่น ที่จะเพิ่มค่า luck ให้เรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจัดมาเลยเป็นไง พี่ดูเป็นมือโปรหรือยัง มาแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่ต้องลองเบ็ดอันนี้ก่อนนะครับว่ามันดีหรือเปล่ามันดีจริงสมกับราคาหนึ่งล้านไหมมาเดี๋ยวเราเรียกเรือแล้วก็ลองไปตกตรง Ghost Worm นะครับดูซิว่ามันจะได้ปลาที่ดีไหมขอให้ได้ดีๆนะ เบ็ดราคาหนึ่งล้านครับดูซิมันจะดีสมคำล่ำลือหรือไม่ ตกเลยแล้วกัน อ่ะหลังจากที่เราลองตกมาแป๊บหนึ่งนะมาดูกันว่าปลาที่ได้เนี่ยมันก็โอเคอยู่นะเออมันก็เป็นพวกปลาที่แบบระดับ uncommon ขึ้นไปนะครับแต่ว่านะครับมันก็ยังไม่ใช่ภารกิจหลักในวันนี้นะที่ว่าเราเนี่ยจะไปโลกใต้น้ำกันนะครับแต่อันดับแรกเดี๋ยวพี่ไปซื้ออ่าถังออกซิเจนก่อนเนาะเดี๋ยวลงน้ำไม่ได้นี่ราคานะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ซื้อมาเลยอุปกรณ์ดำน้ำสวมใส่เลยสวมใส่นี่ตอนนี้พี่ก็มีหินเวทมนต์เยอะมากนะตกได้มาจากทะเลนะครับแต่พี่ยังไม่ได้ลอง enchant เลยนะครับ เออว่าแต่มัน enchant ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> พี่ไม่เคยไปเลยนะแต่ลองขี่ดูมั่วๆอุ๊ยอันนั้นอะไรอ่ะขวามือเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างขี่ดูดิ เมกาโลดอน hunt เฮ้ยล่าเมกาโลดอนเหรอเอาแวะเลยครับอย่างนี้ อ่ะ แต่ลองปล่อยยาวๆนะครับ เอ เอฟ เค ตรงนี้ดูว่าเราจะได้เมกาโลดอนบ้างไหม และนี่ก็คือการตกเมกาโลดอนครั้งแรกของพี่เลยนะครับผมซึ่งครั้งนี้เนี่ยพี่ก็มาพร้อมกับเบ็ดราคาหนึ่งล้านกว่าจะซื้อเบ็ดอันนี้ได้เนี่ยเล่นเอาเหนื่อยเลยครับเพราะว่าต้องปล่อย เอ เอฟ เค ทั้งคืนและนั่นก็ทำให้พี่คาดหวังนะครับว่าพี่จะได้เมกาโลดอนกับเขาบ้างในระหว่างที่พี่กำลังตกปลาเพลินๆนะครับพี่ก็ได้ไอ้นี้อีกแล้วครับ เฮ้ย ได้อีกแล้ว ไอ้โลมานี่อีกแล้วโอ้โห มาว่ะเริ่มมาเริ่มมาเมกาโลดอนเมกาโลดอนเมกาโลดอนท่องไว้ในใจท่องไว้ในใจเมกาโลดอนเมกาโลดอนเมกาโลดอนหลังจากลงคาถาเมกาโลดอนแล้วเนี่ยพี่ก็ตกต่อยาวๆเลยครับผมจากตอนแรกที่พี่ตกอยู่คนเดียวนะครับตอนนี้ก็มีคนเริ่มมาตกด้วยแล้ว <laughs> เรียกได้ว่าไม่มีเหงาครับไม่มีเหงาซึ่งตรงนี้พี่ก็ใช้เวลาตกนานอยู่สักพักเลยนะครับตอนแรกเนี่ยพี่กะว่าจะตกจนกว่าอีเวนต์จะหมดเลยแต่พอตกไปตกมาก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะถ้าพี่ตกจนอีเวนต์หมดเนี่ยพี่คงไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นนะครับคลิปนี้สุดท้ายนะครับพี่ก็ต้องยอมเลิกตกก่อนนะเอาเป็นว่าเมกาโลดอนเนี่ยเอาไว้วันหลังก่อนแล้วกันตอนนี้เนี่ยพี่อยาก enchant เบ็ดมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไป enchant เบ็ดกันดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการตอนที่เราตกบ่อเมกาโลดอนกันดีกว่ามาดูกันนะครับว่าเราได้ปลาอะไรบ้างนี่นะครับตอนนี้ก็มีปลาอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าตัวเนาะก็ได้ปลาโครเมียมทูน่ามาอีกแล้วนะครับน้ำหนักน้อยกว่าเดิมด้วยแล้วก็ได้เจ้านี่มาอีกแล้วครับปลาโลมาเนี่ยคือได้บ่อยมากเป็นไงตัวใหญ่เหมือนเดิมนะครับสี่ร้อยกิโลเหมือนเดิมได้มาอีกสองตัว และหลังจากนั้นพี่ก็เริ่มออกเดินทางไปหาเกาะที่สามารถ enchant เบ็ดให้เราได้ แต่ด้วยความที่พี่ไม่เคยไปก็เลยต้องขี่วนไปวนมา วนไปดูเกาะนู้นบ้างเกาะนี้บ้างนะครับ บางเกาะเนี่ยก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกไม่เคยเห็นมาก่อน บางเกาะก็น่ามาตกปลาไม่แพ้กับบ่อลาวาเลย จนสุดท้ายพี่ก็ขี่เจ็ตสกีจนไปเจอกับเกาะเกาะหนึ่งเนี่ยที่มีทางเข้าอลังการมาก ไม่รอช้าครับรีบลงเจ็ตสกีทันทีเฮ้ยมาถึงแล้วครับอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าที่เป็นที่ enchant นะครับดูจากแสงสีม่วงแล้วก็มีคนอยู่ด้วยอ่ะเดี๋ยวลอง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 ไปลองไปลองไปโอ้ไปทางลงไปนะครับ ดูซิว่าใช่ไหมหวังว่าจะใช่นะครับเพราะว่าพี่ขี่เรือวนหาแบบมาเยอะมาก อ่าตรงนี้มีอะไรอ่ะ จ่ายเงินสำหรับลิฟต์อ๋อต้องจ่ายเงินค่าลิฟต์ด้วยเหรอ <laughs> นี่ลงมาแล้วโอ้โห ว้าว อลังการมาก ใช่แน่ๆครับต้องเป็นที่นี่แน่ๆที่เป็นที่ enchant Astral Damsel ตรงนี้ตกปลาได้ไหมเนี่ยเฮ้ยขอลองตกก่อนนะ อาจจะตกได้ เฮ้ยตกได้ด้วยโอ้โหได้ปลาอะไรไม่รู้ครับดำปีเลย <laughs> เอาว่าแต่ต้องทำยังไงอะถึงจะ enchant ได้หรือว่าเราต้องใช้หินเวทมนต์นะครับ กดตรงไหนอะ อ๋อกดตรงนี้แท่นบูชานะครับวาง enchant stone ปึ๊บ แล้วก็กดสุ่มได้อ๋อเป็นสุ่ม เราได้ค่าอะไรเนี่ย ได้ประสบการณ์ครับ อ่านี่ครับได้แล้วฮะตอนนี้เรา enchant เหมือนจะเป็นคูณ หนึ่งจุดห้า สำหรับ เอ็กซ์ พี นะครับผมเวลาที่เราตกปลาอยากได้พวกที่แบบมันทำให้ปลามันติด mutate มากกว่าอ่ะ วางไป แล้วกด ดูสิว่าได้อะไร สดใสครับเพิ่มโอกาสใช้นี่อ่า นี่ครับเพิ่มโอกาสใช้นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ดีไหมอ่ะเดี๋ยวลองอีกสักครั้งแล้วกันครับพอดีว่ามีเยอะมาก ลองได้เรื่อยๆ ได้อะไรมาเมื่อกี้ อ๋อได้ยากลายพันธุ์ฟรีนักล่าการกลายพันธุ์วินี่ไงโอ้โหอันนี้พี่ต้องการนี่ครับเพิ่มโอกาส Mutation Hunter นะครับเพิ่มโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการกลายพันธุ์โอ้โหอันนี้เลยที่พี่รอคอยแจ๋วเลยมาครับต่อไปเราไปที่โลกใต้น้ำกันบ้างดีกว่านะอยากไปเห็นจริงๆนะครับว่าใต้น้ำเนี่ยมีอะไรนะครับมันจะมีปลาให้เราตกหรือเปล่าอ่ะขึ้นลิฟต์ไป ไม่เสียเงินใช่ไหมขากลับ แต่เอาจริงๆนะพี่ก็ไม่รู้นะครับว่า Enchant อันไหนเนี่ยดีที่สุดนะครับซึ่งถ้าใครรู้เนี่ยน้องก็คอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะมันจะมาถึงแล้วนะครับจุดใต้น้ำตรงนี้เตรียมพร้อมลงไปตอนนี้เรามีถังออกซิเจนเรียบร้อยนะครับนี่ครับพอมาถึงก็จะสังเกตได้ว่ามีเจ็ตสกีอยู่เพียบนะฮะแต่ไม่มีคนนะครับเจ็ตสกีร้างไปเราก็จะใส่อุปกรณ์ดำน้ำนะครับ ปึ๊บนี่พร้อมลงไป โอ้โห นี่ครับโลกใต้น้ำอุ้ยตรงนั้นประตูอะไรอ่ะอันนี้เป็นโถงใหญ่ๆนะครับคืออะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่ลองเข้าไปดูแล้วกันนะฮะมาถึงนะครับพอเข้าตรงนี้ปุ๊บอ่าก็จะเป็นที่ที่มีอากาศหายใจอ๋อดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นที่ตกปลานะครับไหนลองตกดูซิ อุ้ยโอ้โหได้ปลาใหม่ๆด้วยนี่นี่ครับโอ้โหได้มาแล้วปลาชนิดใหม่นะฮะเป็นปลาทะเลน้ำลึกนี่เองโอ้ตัวยาวมากดูดิปลาอะไรเนี่ยปลาก้างอะปลาก้าง <laughs> อะไรลองตกอีกสักตัว อ่าได้มาอีกแล้วครับเป็นปลากบนะฮะเป็นพวกปลาน้ำลึกนะฮะนี่หน้าตาแบบแปลกๆเอ้ยโอ้โหปลากระพรุนแมงมุมหนึ่งในสามร้อย นี่ครับปลากระพรุนแมงมุมน้ำหนัก สิบเก้าจุดเก้า กิโลกรัมนะฮะเออตัวนี้ดูสวยงามมากเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยภารกิจทะเลลึกตกปลาสามร้อยตัวหายากปลามหากาพย์ในห้องสมบัติตกปลาสามตัวนะครับปลาศักดิ์สิทธิ์ในรูปปั้นซิซิฟัสแล้วก็ตกปลาหนึ่งตัวที่รูปปั้นลับซิซิฟัสแล้วก็หาเงินให้ครบหนึ่งล้านนะฮะเราจะได้เบ็ดอันนี้ครับ Ghost Fish Rod นะครับเป็นเบ็ดในตำนานอ๋อคือตรงนี้คือเบ็ดที่เราสามารถทำภารกิจลับได้ฟรีใช่ไหมเนี่ยเอ้ยน่าสนใจนะน่าสนใจแต่พี่งงมันเขียนไม่รู้เรื่องหรอว่าพี่อ่านไม่เข้าใจอ่าดูซิว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับมาถึงแล้วหุยตรงนี้เป็น Angler Rod นะฮะเฮ้ยอะไรผ่านไปวะเมื่อกี้เป็นเบ็ดระดับ mythic นะฮะเป็นเบ็ดต้องซื้อด้วยเงินแปดล้านนะครับอ๋อคือเบ็ดอันนี้นะครับเราสามารถซื้อได้ในราคาแปดล้านโอ้โหแพงมากแต่เบ็ดนี้น่าจะดีมากเลยเนี่ยแปดล้านนะครับอ่ะมาถึงแล้วครับห้องข้างล่าง ดูซิว่าอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้คือห้องสมบัตินะครับ ตรงนี้ก็คือจุดที่ใช้ทำ quest ของเบ็ด อ่าในตำนานอันนั้นนั่นเองนี่มาถึงก็มีคนตกอยู่เลยนะครับอ่าไหนลองดูซิว่าตรงนี้จะตกได้ของดีสมคำล่ำลือหรือเปล่าอ่ะเวียงเบ็ดไปเลย ฮึบ อ่าได้ปลาคล้ายๆกันนะครับเนี่ย หุย หนึ่งในห้าพันนี่ครับเมื่อกี้เราได้นี้มาครับซินโดโนติสนะครับเป็นระดับ Legendary น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสาม กิโลกรัมนะฮะเฮ้ยรวยไหมเนี่ยแบบเนี้ย เฮ้ย ตกตรงนี้เนี่ยปลาดีมากพี่ว่าพี่เจอจุดทำเงินใหม่แล้วว่ะน้องๆเดี๋ยวตรงนี้พี่จะปล่อย เอ เอฟ เค สักประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะดูซิว่าถ้าเราปล่อยไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเราจะขายได้เงินทั้งหมดกี่บาทจากการตกปลาในเมืองใต้น้ำอ่าและนี่ก็เป็นการ เอ เอฟ เค ตกปลาครั้งแรกของพี่ในเมืองใต้น้ำเลยนะครับบอกตรงๆว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าปลาทุกที่ในเมืองนี้เนี่ยมันเป็นปลาที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีแต่ปลาชนิดใหม่ๆทั้งนั้นเลยพี่มัวแต่จ้องจอไม่หยุดเลยครับรอลุ้นว่าพี่จะได้ปลาอะไรปลาใหม่ๆหรือเปล่าตื่นเต้นสุดๆแต่มีอย่างหนึ่งที่พี่สามารถการันตีได้เลยนะครับว่าถ้าเรา เอ เอฟ เค ที่นี่เนี่ยเวลาไม่สูญเปล่าแน่นอนครับถ้าไปขายพี่ว่ารวยแน่ๆเพราะว่าเรามากับเบ็ดราคาหนึ่งล้านบวกกับปลาที่เนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะโหดๆกันทั้งนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นพี่ขอยกให้เมืองใต้น้ำเนี่ยเป็น the best of farm ในการตกปลาไปเลยเพราะว่ามันคุ้มค่าและนอกจากคุ้มค่าแล้วยังสามารถทำภารกิจรับเบ็ดโหดฟรีๆได้ด้วยซึ่งแน่นอนว่าพี่จะพยายามหามันมาครอบครองแน่นอนครับน้องๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าปล่อยฟาร์ม เอ เอฟ เค ในเมืองใต้น้ำหนึ่งชั่วโมงจะได้ปลาไปกี่ตัวและจะขายได้ทั้งหมดกี่บาทอ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับที่เราตกบ่อใต้ทะเลน้ำลึกนะครับผมตอนนี้ก็สังเกตได้เลยนะฮะว่าตอนนี้พี่เวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วก็คือมาไกลมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้เราได้ปลาอะไรมาบ้างนะครับนี่มีกุ้งทะเลเชียเหมือต้าเฝื่อนอะไรทุกอย่างนะครับน้ำหนักหนึ่งกิโลอุ้ยไม่ใช่หนึ่งกิโลสิ หนึ่งพัน โอ้โหดูครับตัวอย่างใหญ่ นี่ครับก็มีซินโนดอนติสนะครับผมแล้วก็กุ้งแวมไพร์นะฮะมีนาฬิกาโบราณของใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับได้มาเต็มเลยนี่ครับแล้วก็แมงกะพรุนอีกเพียบเลยนะครับคือเอาตรงๆเนี่ยพี่ว่าตกที่เนี่ยคุ้มที่สุดเลยนะครับเพราะว่าสังเกตดูนะครับปลามันเริ่มต้นที่แบบสามสิบโลทั้งนั้นเลยอ่ะคือน้ำหนักมันเยอะมากนะครับพี่ว่าถ้าเกิดเรามา เอ เอฟ เค ตรงเนี้ยทั้งคืนเนี่ยโอ้โห รวยแน่ๆสบายแล้ววันนี้ และตอนนี้เราก็กลับมาถึงเกาะหลักแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเช็คราคากันสักหน่อยไปขายทั้งหมดเลยขายทั้งหมดเก้าร้อยแปดสิบห้าตัวนะครับได้เงินทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับเอาจริงพี่แอบรู้สึกว่ามันก็พอๆกับตกตรงลาวาเลยนะเอาจริงแต่มันก็จะดีกว่าตกตรงลาวาหน่อยตรงที่มันสามารถทำ quest รับเบ็ดฟรีได้นั่นเองนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าถ้าได้เบ็ดนั้นมาเนี่ยแจ้งเกิดเลยครับ ที่อำเภอ อ่ะในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่เราได้ลองซื้อเบ็ดราคาหนึ่งล้านนะครับผมพร้อมกับได้ลองตกปลาที่โลกใต้น้ำนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกมากๆเลยนะครับได้สำรวจอะไรใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ตกปลาชนิดใหม่ๆแล้วน้องๆล่ะครับเคยไปโลกใต้น้ำกันหรือยังถ้าเคยหรือยังไม่เคยยังไงก็คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์บอกทริคต่างๆได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็สนุกมากๆเลยนะครับและน้องๆล่ะสนุกหรือเปล่าถ้าน้องๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยกันเนาะที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเราจะได้มาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย นี่นี่โอ้โหตรงนี้คนเยอะเลยคนเยอะเลยเดี๋ยวหยิบมากิ่งสักหน่อยนี่โอ้โหเป็นไงครับโลมาพี่ตัวใหญ่บ้าน้องตัวใหญ่บ้าขิงเลยขิงเลยนี่อวดอวดเอออ่าเป็นไงครับเป็นไงครับเอ โอ้โห <laughs> ไม่มีใครสนใจเลยครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย